หาพื้นที่แรเงาระหว่างวงกลม 3 วงแบบนี้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ โอ้โห ข้อนี้ทำไงวะเนี่ย โอ้มองแวบแรก เอ๊ะ เราจะมาหา เอาวงกลมนี้ใช่ไหมวงกลมหนึ่งเต็มๆกับวงกลมครึ่งเต็มๆเนี่ยเราลบกับพื้นที่ช่องว่างดีไหม มันมีอีกวิธีหนึ่งครับ ก็เราจะใช้วิธีแบบจิ๊กซอว์นะครับ ขีดสองครั้ง ขีดสองครั้งเท่านั้นเราก็อ๋อทันที โอเค มาดูครับวิธีการทำยังไง เดี๋ยวเราใช้ไม้ทัดนะครับ ขีดมา ขีดมาไม้ทัด ไม้ทัด ไม้ทัด นี่ไงเนี่ยจากจุดศูนย์กลางนี้เนาะจากศูนย์กลางเนี่ยจากสุดเส้นระวงนี้มาขีดมาฟึบนี่ทำให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับทำให้เป็นสามเหลี่ยมนะ ตรงนี้นะ ทำให้เป็นสามเหลี่ยมเลย ดูเนี้ยโอเค ขีดไปเลยปึ๊บจ็อบโอ้โห ปิดจ็อบทันทีนะฮะ สังเกตเห็นไหมครับว่านะครับ พื้นที่ตรงนี้นะบริเวณที่หนึ่ง บริเวณที่สองเนี่ยมันเหมือนกับใคร มันเหมือนกับ1กับ2นี่ ถ้ามันประกบกันมันจะกลายเป็นนี้ โอ้โห มันก็เหมือนกับพื้นที่ใบไม้เลยใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้1กับ2มาบวกกัน จบถมเต็มนะถมเต็ม1กับ2บวกกันเลียนแบบครับ อันนี้หมายเลข3นะกับหมายเลข4เสี้ยวพระจันทร์นี้นะฮะ ถ้าเอา3เนี่ยมากลับด้านนะฮะหมุนมาปุ๊บกลับด้านก็จะกลายเป็นรูปนี้เนาะก็จะกลายเป็นรูปนี้ ซึ่งมันก็เหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับตรงนี้ใช่ไหมช่องว่างใช่ไหมก็คือ3กับอะไรครับกับ4มาบวกกัน ดังนั้น1 2 3 4หายไปแล้วจะกลายเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ นี่สามเหลี่ยมแบบนี้ฟึบเนี่ย สามเหลี่ยมนะฮะ ความสูงของสามเหลี่ยมเนี่ยก็คือเลข4นะฮะ ความสูงของสามเหลี่ยมคือเลข4ตั้งฉากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฐานเนี่ยยาว4บวก4ก็เลยกลายเป็นอะไรครับ8โอ้โห สบายใจโกเลยฮะนั้นพื้นที่นะครับ AMD นะครับมันคือสามเหลี่ยม AMD แหละพื้นที่แรเงาทั้งหมดนะครับพื้นที่แรเงา มันก็คือพื้นที่ของสามเหลี่ยม AMD นะครับก็1กับ2คูณฐานฐานยาว8ความสูงคืออะไรฮะคูณ4ตัดทิ้งไปเอา2ตัดนะ2อะไร2 4เป็น8 4 4ก็16นะครับ
นั่นเอง โอเค